ทักทายสวัสดีนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ลงไอชุดเด่นบน แบบตัวเดียวแล้วก็แบบสองตัวไป ทีนี้เราจะมาลงเป็นแบบสามตัวพร้อมกับประกบเป็นคู่ชุดไปเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ประกบคู่ชุด ของสองตัวบนเลยนะครับงวดนี้ สำหรับอาจารย์ทุกๆท่านช่วงนี้ก็ ลง คลิปกันไปแต่ละขั้นก็ลงไปได้เยอะแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ขอให้ผ่านสัญจร ไปด้วยกันนะครับ พอดีผมก็เข้าไปดูไอ้เป็นบางอาจารย์ ไปดูคอมมงคอมเมนต์ของอาจารย์ในแต่ละท่านก็ บางคนก็คอมเมนต์ดี บางคนก็คอมเมนต์ไม่ดี ก็ เยอะแยะนะครับ ยังไงยังไงก็ฝากให้เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าอาจารย์ทุกๆท่านเขาก็ต้องตั้งใจทำในแนวทางของเขาให้ดีที่สุด เพราะว่าเขาก็ต้องการให้สมาชิกของเขาหรือ เอฟ ซี ของเขา ถูกทุกๆคน และเขาก็ไม่ ต้องการเรียกร้องสิ่งใดนอกจากให้กับ เพื่อนๆสมาชิกของเขาได้ถูกหวยด้วยเบอร์กัน ก็ หลังไอ้ก็หลังจากที่ได้ไปดูก็ ต่างๆนานาครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรก็ให้เลื่อนผ่านไปนะครับสำหรับสมาชิกของช่องเราก็ถือว่าโอเคดี ไม่มีใครมาคอมเมนต์ ให้เสียกำลังใจก็ต้องสู้กันต่อไปสำหรับชุดแนวทางของเรานั้นก็ โอกาสเข้ามันก็เข้าดีก็หลุดแน่นอน เพราะว่าเพื่อนๆสมาชิก เก่าๆก็คงจะรู้ดีนะครับ เพราะว่าแนวทางของเราก็ ไม่สองตัวก็สามตัวบนล่าง แทบจะทุกงวดเลยนะครับ เราก็ดูเฉพาะสูตรที่ว่าความน่าที่จะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับสำหรับชุดที่เราจะมาลง แล้วก็จะไม่ให้ มากมายจนเกินไปสำหรับชุดแนวทางของเรานั้น มามาว่ากันเรื่อง ชุดแนวทางของเรากันต่อ ว่าจะเป็น ชุดไหนที่เราจะมาประกบเป็นคู่ชุด ก็ อันนี้จะเป็นสองสูตรนะครับ ช่วงนี้ก็ขยันลงคลิปหน่อย เก็บข้อมูลไว้เยอะๆนะครับเพื่อนๆ เก็บข้อมูลเอาไว้จะได้ตัดสินใจถูกว่าแต่ละข้อมูลที่ลงไปนั้นก็ค่อนข้างที่จะ แม่นยำ โอกาสเข้าก็ มีมีสูงนะครับสำหรับแต่ละสูตรที่เราเลือกมาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกของช่องเรา ก็สูตรแรกนะครับเพื่อนๆก็ เป็นแบบสามตัวก็คือ สูตรแรกตำแหน่งก็อยู่ตามนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ ตำแหน่งนี้ มามาดูกัน ทีนี้ก็คือหลักแสนเดินแต้มไปเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นสูตรเก่าของเรานั่นแหละแต่เราเอามาทำใส่เล่มให้เล่มใหม่ให้มันเป็นระเบียบเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็คือ หก เจ็ด แปด แล้วก็อันนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้าไปไวหน่อยนะครับเดี๋ยวจะประกบเป็นคู่ชุดให้ ถ้าเกิดเราลงเป็นคู่ชุดแล้วมันก็ เหมือนจะเป็นชุดสรุปของเราไปเลยนะครับเหมือนเลขล่างของเรา แปด เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ก็คือ ออกแปดหกสาม ก็คือชุดนี้ เข้ามาทั้งหมดสองตัว ก็คือ แปดกับหก แล้วก็อันนี้มาที่ศูนย์ และก็สอง อันนี้ เจ็ด เจ็ด เก้ามาที่เจ็ด แล้วก็เก้า อันนี้ เจ็ด ศูนย์มาที่เลขศูนย์ อันนี้มาที่เลขเจ็ด มาดู งวดที่เราจะใช้ ก็คือนี่แปด เก้า ศูนย์มาติดศูนย์อีกแล้วเห็นไหมเพื่อน ศูนย์ของเรานี่เด่นเลยนะ มาดูสูตรที่สองกัน จะได้ตัวไหน ไปไวเลย ก็คือตำแหน่งก็คือหลัก หลักพัน บวกหลักหน่วยลบด้วยหนึ่งก็คือเก้าบวกสามเป็นสองลบหนึ่งก็ได้ครับหนึ่ง สอง สามนะครับเพื่อนก็คือ หนึ่ง สอง สาม นี่ นี่ลบหนึ่ง ก็ศูนย์ ก็สิบลบหนึ่งก็เป็นเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่นี่ลบหนึ่ง ก็ได้เก้าแปดเก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์ ลบหนึ่ง ได้ หก ห้าหกเจ็ด ห้า หก เจ็ด ลบหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปด เก้า <coughs> มาดู <coughs> อันนี้เข้าที่เลขสาม อันนี้ เข้าที่เก้าและศูนย์ เก้าและศูนย์ ส่วนตัวชนนั้นก็คือเลขศูนย์นะเพื่อนๆชุดนี้ มาเข้าที่เลขเก้า ชนที่เลขเก้า ชุดนี้ มาเข้าที่เลขเจ็ด ชุดนี้ ก็มาเข้าที่ เลขเจ็ด มาดูงวดนี้ จะเป็นตัวไหน ถ้าเกิดมันไม่ชนกันเราก็สามารถเอามาจับเป็นคู่ตัวคู่อะไรของเราได้นะครับเพื่อนๆก็คือ พัน ลบหนึ่ง ก็เจ็ดเจ็ดสิบสี่ สี่ลบหนึ่งเท่ากับสามก็ใส่ไปสาม สี่ ห้า ก็จะได้อยู่ที่สาม สี่ ห้าดังนั้นแล้วชุดแนวทางตัวเลขไม่ชนกัน เราก็จะมาจับเป็นคู่ชุดนะครับเพื่อนๆก็จะได้อยู่เก้าคู่ชุด เดี๋ยว ชุดสองตัวล่าง เอ้ยสองตัวบนดิ ชุด สองตัว สองตัวบน ชุดแรกได้ แปดเก้าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ประกบกับสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้าก็จะได้อยู่เก้าคู่ชุดก็จะได้อยู่ตามนี้เพื่อนๆก็คือแปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แล้วก็ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ก็จะมีอยู่ตามนี้ สำหรับชุดแนวทางประกบเป็นคู่ชุดของเรา ส่วนตัวที่ว่าชอบชอบหน่อยอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเด่นเดี๋ยวผมจะดูให้ดูเด่นเด่นมากก็คือ ศูนย์ เพื่อนๆที่ได้ดู ทุกทุกคลิปก็น่าจะรู้นะศูนย์เด่น แล้วก็ ไออีกชุดหนึ่งที่เราลงไปเดี๋ยวผมให้ดูอยู่อยู่เล่มอยู่เล่มนี้อ่านี่ ชุดนี้ สามเห็นไหมเพื่อน สามมันผมคิดว่าน่าจะขึ้นบนแล้วก็มันก็ยังมาติดเด่นอยู่นะติดเด่นที่บนสาม ก็ไม่น่าจะเกินชุดเนี้ยที่ติดสามเพื่อน ศูนย์ สามเนี่ย ผมลองไปดูไอ้ชุดปักหลักแล้วนะ ชุดแบบปักหลัก สามอ่ะ มาเด่นอยู่ที่หลักหน่วยส่วนศูนย์นะ ไปเด่นอยู่ที่หลักสิบแล้วก็หลักร้อย ก็คือศูนย์เพราะว่าหลักร้อยของเราถ้าเกิดเราจะจับเป็นชุดหลักร้อยจริงๆอ่ะมันจะเป็นอยู่ไอ้ชุดเนี้ยเพื่อนๆก็คือหลักร้อยของเราจะได้อยู่แปด เก้า ศูนย์ที่เด่นนะ เด่นอยู่ที่แปด เก้า ศูนย์ส่วนหลักสิบของเรานั้นเด่นอยู่ที่อะไร เลขศูนย์ เลขอะไรนี่แหละแต่สำหรับแต่สำหรับชุดไอ้เนี้ย ชุดไอ้สามตัวเนี่ยของเราเนี่ยเอามาจับเป็นคู่ชุด ผมก็ดูๆแล้วแหละหลายๆสูตรความน่าที่จะเป็นไปได้ก็จะเป็นชุดพวกนี้ ถ้าเกิดไม่ชอบชุดนี้ ก็ดูตัวรองๆก็แล้วกันนะครับเพื่อนชุดพวกนี้แปดสามก็สวยนะ แปดสาม แปดสาม แปดสี่เงี้ย เก้าห้าเงี้ย ศูนย์ห้าเงี้ย สวยทุกตัว ชุดเนี้ย ไม่แน่ชุดเนี้ยถ้าเกิดผมได้ลงเป็นคลิปแรกแบบนี้ก็น่าจะเป็นชุดสรุปของผมไปเลยส่วนหลักร้อยของผมถ้าเกิดว่า ไอ้ได้ศูนย์สามเนี่ยก็ลองเอาแปดศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สามไปใส่ ก็จะเป็น อยู่สามคู่ชุดนะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ก็คือ แบบตรงๆไปเลย อันนี้คือเน้นตรงไปเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ แปด ศูนย์ สามไม่งั้นก็ เก้า ศูนย์ สามไม่งั้นก็ ศูนย์ ศูนย์ สาม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดสามตัวของเรา เพราะว่าเราต้องไปดูไอ เดี๋ยวผมจะเอาชุดเด่น เด่นแบบสามตัวมาเพิ่มเติมให้อีกเพราะว่าเราก็ยังคำนวณยังไม่หมดเลยแล้วก็ ช่วงนี้ก็ขยันลงพินพิเศษหน่อยเพราะว่าได้ไอ้สมุดมาใหม่ก็ต้องเอามาทำมาลงใหม่ แทบจะทุกสูตรเลยเพื่อนๆเพราะว่ามันจะได้เป็นระเบียบเพราะว่า กว่าจะหาแต่ละชุดแต่ละอะไรมา ค่อนข้างที่ยุ่งยากอันนี้เราก็จะเป็นชุดของเราไปก็เอออันนี้ชุดจับคู่ชุดบนนะ อันนี้เด่นแบบสามตัวนะเราก็จะได้จับจับจับถูกเลย เอายังไงยังไงก็ เอาชุดนี้มาฝากพร้อมกับ ไอ้ประกบเป็นคู่ชุด เพราะว่าไอ้สูตรอีกสองสูตรถ้าเกิดว่าเอาเราจะมาจับเป็นคู่ชุดนะ ไอ้ผมลองดูดูแล้วมันก็จะมาตรงกับชุดนี้อยู่นะไอ้สูตรหนึ่งอะ แล้วก็จะมาชนอยู่กับไอ้พวกชุดนี้อยู่ยังไงยังไงผมก็เลยเอาชุดนี้มาลงให้เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับชุดบนส่วนชุดล่างก็ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีเพราะว่าเราก็ได้ตัวไปแล้วแหละว่าจะเป็นชุดไหนนั้นเพื่อนๆก็คงจะรู้ดี ยังไงยังไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเพื่อนๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ยังไงยังไงงวดนี้ผมคิดว่าน่าจะผ่านสัญจรได้ ก็คงจะไม่ทำให้เพื่อนๆทุกคนต้องผิดหวังนะครับเพราะว่า เราก็เข้ามาหลายงวดติดๆแล้วยังไงยังไงก็ ไอ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาชุดแนวทางมาเพิ่มเติมเสริมให้สำหรับเพื่อนๆยังไงยังไงข้อมูลของเราก็มีเยอะแล้วแหละเพื่อนๆก็ เก็บข้อมูลไว้พิจารณาอีกรอบก็ได้ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ